ก่อนจะไปฟังเรื่องราวตลกของไอ้เตียกับไอ้เดิม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไอ้เตียกับไอ้เดิมวันที่ต้องแยกทาง ไอ้เตียกับไอ้เดิมเป็นเพื่อนซี้กันมาตั้งแต่จำความได้ อยู่แก๊งเดียวกัน กินเหล้าด้วยกัน ทะเลาะกันก็มี แต่สุดท้ายก็กลับมาหัวเราะเหมือนเดิม แต่แล้ววันหนึ่ง ไอ้เดิมก็ตัดสินใจจะออกจากกลุ่มไป วันนั้นพวกมันนั่งล้อมวงกันเหมือนเคย สว่านนั่งฟังเงียบๆ ไม่พูดอะไร ปล่อยให้ไอ้เดิมเป็นคนอธิบาย กูว่ากูต้องไปแล้วว่ะ ไอ้เดิมพูดขึ้นมาเสียงจริงจัง ไปไหนของมึง ไอ้เตียถามพลางยกแก้วเหล้าขึ้นจิบ ไปเด้า ไอ้เตียสำลักเหล้าแทบพ่นออกมา มึงว่าไงนะ มึงจะออกจากกลุ่มไปเด้าเนี่ยนะ ไอ้เดิมพยักหน้า เออวะ กูคิดดีแล้ว มึงดูดิ อยู่กันมานานแค่ไหน แต่กูยังไม่ได้เด้าสักที สว่านที่นั่งฟังอยู่นานหลุดคำออกมา แล้วมึงจะไปเด้ากับใคร กูก็ยังไม่รู้ว่ะ แต่กูต้องไปหาทางของกูเอง กูอยู่กับพวกมึงแล้วแม่งไม่มีโอกาสเลยวันๆ นั่งแดกเหล้าเล่นไพ่ กูนี่โสดมาตลอดชีวิต ไอ้เตียถอนหายใจ แล้วมึงคิดว่าพวกกูจะปล่อยมึงไปง่ายๆ เหรอ เออ ถ้ามึงออกจากกลุ่ม มึงต้องมีเหตุผลที่ดีพอ สว่านเสริม
ไอ้เดิมยกมือขึ้น เหตุผลกูแน่นปึกเลยนะมึง กูมีเป้าหมาย กูจะไม่ใช่ไอ้เดิมคนเดิม กูจะไปตามหาความรัก กูจะไปหาผู้หญิงที่ใช่ กูจะไปเด้า ความเงียบปกคลุมวงเหล้าไปครู่หนึ่ง ก่อนที่ไอ้เตียจะถอนหายใจอีกครั้ง เออ มึงแม่งจริงจังขนาดนี้ พวกกูก็ต้องปล่อยมึงไปว่ะ สว่านพยักหน้า แต่ถ้าผ่านไป 6 เดือนแล้วยังไม่ได้เด้า กลับมานะเว้ย ไอ้เดิมหัวเราะ เออ ถ้ากูยังไม่ได้เด้า กูกลับมาหาพวกมึงแน่นอน แล้วไอ้เดิมก็ลุกขึ้นยืน เดินออกไปจากวงเหล้า ทิ้งไอ้เตียกับสว่านไว้นั่งมองตามหลัง มึงว่ามันจะได้เด้าจริงไหมวะ ไอ้เตียถาม สว่านยิ้มมุมปาก กูให้เวลามัน 2 อาทิตย์ มันก็กลับมาละ แล้วไอ้เดิมจะได้เด้าตามฝัน หรือสุดท้ายต้องกลับมาหาพวกเพื่อนๆ อีก เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์